เขามีรอยสักทั้งคู่
มันแต่
เขามีอันเดียวเขามีแต่เก้ายอดอันนี้อันเดียว
เขามีแต่เก้ายอดอย่างเดียวจ้ะ
เขามีแต่เก้ายอดตรงนี้อย่างเดียว
ครับผมมีแต่
จ้ะแต่ตรงนี้
อ๋อแต่ตรงนี้เขาไม่มีเลย
เก้ายอดต้นคอไม่มีไม่มี
เขาไม่มีค่ะหลัง
หลายทั้งพ้อยทั้งหลังนี้ไม่มี
ไม่มีครับ
ไม่มีค่ะไม่มี
อ๋ออ่ะงั้นเดี๋ยวนะพอหลังจากเอาตรงนี้ไปยืนยันก็ยังไม่เชื่ออีก
ค่ะเขาไม่เชื่อ
เอาญาติคนไหนไปยืนยันฮะ
ก็เอาหาพยานเพื่อนของเขาที่เพื่อนของอนนท์เพื่อนของอเนกเนี่ยไปยืนยันว่า
ครับ
คนนี้ชื่ออนนท์นะไม่ใช่อเนกเขาก็ไม่เชื่อ
เพื่อนของ อเนก
ทั้งอนนท์ด้วยค่ะ
กี่คนเข้าไปครับตอนนั้น
คนเดียวค่ะเรา
อนนท์ไปด้วยหรือเปล่าอนนท์ยังหนีอยู่
ไม่
ผมอันนี้นี่ครับ
อเนกยังหนีอยู่ค่ะอเนกยังหนี
อเนกยังหนีอยู่
ค่ะค่ะอเนก
มีอยู่ครับ
แต่เพื่อนของอนนท์นี่ไปด้วย
ค่ะไปด้วยไปคนเดียวจ้ะ
ไปกี่คนฮะ ไปคนเดียว
จ้ะ
เชื่อไหม
ไม่เชื่อเขาบอกว่าทางศาลเขาบอกว่าแม่ยังไงแม่ก็ต้องเข้าข้างลูก
ทางตำรวจต้องการอะไรกันแน่นอกจากเงิน500,000
ก็ไม่รู้เหมือนกันเขาก็บอกว่า
อ่ะ
แม่ก็ต้องเข้าข้างลูก เพื่อนก็ต้องเข้าข้างเพื่อน
ครับ
อะไรอย่างนี้นะจ๊ะ
ครับ
เราก็ไม่รู้จะทำยังไงศาลก็เลยตัดสิน
ตอนนั้นเดี๋ยวมีความพยายามมากไปกว่านี้ไหมที่จะบอกว่านี่ไม่ใช่นี่คืออนนท์ไม่ใช่อเนก
พยายามมากเลยค่ะ ค่ะ ค่ะ เราก็หาหลักฐานให้เขาแต่เขาไม่เชื่อ
ทำไมไม่ติดต่ออเนกอเนกมามอบตัวเถอะ
เขาไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่เพราะเขาไปอยู่ที่อื่น
แล้วอเนกไม่ติดต่อพ่อแม่เลยเหรอ
ไม่ได้ติดต่อเลยครับ
ไม่ได้ติดต่อ
ทำไมอะครับทำไมใจดำขนาดนั้นเชียว
เขาไม่ได้ติดต่อมา
ผมไปไหนผมไม่ติดต่อใครครับ
ไม่ติดต่อเลย
ไม่ติดต่อใครเลยครับ
รู้ไหมว่าน้องถูกจับ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้อีกว่าน้องถูกจับ
ไม่รู้เลยครับเพิ่งรู้ตอนที่กลับมาเนี่ยอาทิตย์เนี้ยครับ
เพิ่งรู้ที่นี้
อาทิตย์เนี้ยก็เลยมา
นี่ทำไมใจดำขนาดนั้นเป็นปีนี่ไม่ติดต่อแม่กับพ่อน้อง
ไม่ติดต่อไม่ติดต่อ
ไม่
เลยฮะ
เลยครับไม่ติดต่อเลยครับ
ติดต่อเลยจ้ะ
ครับ
เพื่อนฝูงไม่ติดต่อพ่อแม่ไม่ติดต่อ
น้องถูกจับด้วยนะ
ผมไม่ติดต่อใครผมก็เลยไม่รู้
รู้ไหมฮะว่าน้องถูกจับ
ไม่รู้ครับ
ไม่มีใครบอกเลย
ไม่มีใครบอก
เพื่อนในกลุ่มที่แบบโอ้โห
เพราะเบอร์โทรศัพท์
ไอ้เพื่อนคนที่แหมเรารักเหลือเกินเนี่ยอุตส่าห์ไปฟันหัวให้เนี่ย ยังไม่เอาอีกเหรอยังไม่ติดต่ออีกเหรอ
หายหมด หายหมดเลย ไม่ติดต่อหายหมดเขาหนีหมดเลย
หนีหมดเลย อ่ะ หลังจากนั้นคุณแม่ครับพอต่อสู้พยายามที่จะชี้แจงว่าเนี่ยคืออานนท์อีก มีอย่างอื่นไหมฮะ
ก็ศาลเขาบอกมันฟังไม่ขึ้นเขาบอกแบบนี้
เดี๋ยวไปร้องอย่างอื่นด้วยไหมฮะ
ไปร้องไป พอ ก็ไปที่ศาลนะเขาก็ไม่เชื่อทีนี้ก็เลย พอเขา อุทธรณ์ก็พอเขาตัดสิน4 ปี
ไม่ในส่วนของตำรวจนะครับคือจริงๆแล้วในส่วนของตำรวจพยายามชี้แจงอย่างอื่นไหมฮะ
ตำรวจที่โรงพักจุฬาลงกรณ์น่ะเขารู้นะคะว่าจับผิดตัว
ครับ เขาก็ยืนยันว่าเป็น
เขาก็ยืนยันว่าเป็นอเนก
อเนก
ค่ะ
ทุกวันนี้ก็ยังเป็นอเนก
ยังเป็นอเนก
คือเขาไม่รู้หรอว่าอเนกนั้นผิดตัว
เพ ราะ ว่าคำที่ทางอนนท์พูดให้ฟังเนี่ยบอกว่า
รู้
อืม
แม่
อืม
ทางตำรวจที่จุฬาเนี่ยเขาก็ถามว่าเฮ้ย มึงโดนอะไร
อืม
เขาบอกว่าโดนเขาจะเรียกบีไง
ครับ
อ๋อเรื่องไอ้บีน้องชายก็จะพูดคำนี้ค่ะ
อืมอืม
เรื่องไอ้บี
อืม
อ้าวมันยังไม่เลิกนิสัยเกเรอีกเหรอ
อืม ครับ
ทำไมมันยังไม่เลิกนิสัยเกเรอีกเหรอ
ครับ
มันก็บวชมาแล้วเขาก็พูดคำนี้นะคะเพราะว่าจากปากของอานนท์นะจ๊ะ
อืม ครับ อืม
เขาก็พูดแบบนี้
อืม
แล้วทีนี้แม่ก็เดินเรื่องขอความเป็นธรรมแต่เขา ไม่เชื่อ
เรื่องต่อสู้อย่างเดียวว่าเนี่ยเขาคืออเนกคือคนนี้ไม่ใช่คือคนนู้นแต่นี่ก็เราก็ติดต่อลูกไม่ได้คือปัญหาตรงนี้ด้วยใช่ไหม
ค่ะ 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 ค่ะขึ้นศาลแม่ก็พูด ติดต่อเรื่องลูกไม่ได้ค่ะ
ครับอ่ะอีกมุมหนึ่งในแง่ของว่าเมื่อกี้คุณแม่บอกว่าตำรวจบางคนในโรงพักนี้ก็รู้จัก
รู้ รู้ค่ะ
อานนท์กับอเนกด้วย
รู้จักครับ
รู้ค่ะรู้
แล้วเอาพวกนั้นไปยืนยันไม่ได้เหรอฮะ
เขาไม่ช่วยเขาทำเฉย
เขาไม่ช่วยหรอกค่ะเขาไม่ช่วย
เขาทำเฉยอีก
ค่ะ
ครับ
เขาไม่ช่วย
เขาทำไม่รู้ไม่ชี้
ไม่รู้เขาไม่ช่วย
ครับ
จนกระทั่งไปหาหลักฐานก็มันหาได้แค่ แม่ก็ต้องเป็นแม่ก็ต้องเข้าข้างลูก
อืม
ฉันก็พูดว่าแม่แล้วไม่ได้เข้าข้างลูกคนไหนถ้าคนทำผิด
ครับ
ก็ให้เขาจับไปนี่เขาไม่ได้ทำผิดเอาเขามาติดอย่างเงี้ยมันไม่ยุติธรรม
อืม ครับ
เพราะเขาไม่ใช่เป็นคนทำ
อืม
อะไรวะอย่างเงี้ย
ครับ
เขาก็ไม่เชื่อเขาว่าแม่เข้าข้างลูกเพื่อนก็ต้องเข้าข้างเพื่อน
ครับ
ค่ะ
หลังจากที่ร้องตำรวจแล้วตำรวจก็ไม่เชื่อทำยังไงก็ไม่ได้ผลแล้วไปร้องหน่วยไหนบ้างฮะ
ทีนี้ ค่ะ ก็ไปกองทุนยุติธรรม
กองทุนยุติธรรมไปบอกเขาว่าไง
ค่ะ ไปบอกเขาว่าขอให้ประกันตัว นายอานนท์ออกด้วยให้ด้วยเพราะว่าเขาจับผิดตัว
อืม ครับ
นายอานนท์เขาไม่ได้เป็นคนทำ
อืม
ทางกองทุนยุติธรรมเขาอนุมัติมาครั้งตอนแรก อนุมัติมา 120,000มายื่นที่ศาลศาลไม่ให้ประกัน
ครับ อืม
ศาลไม่ให้ประกัน ศาลว่าตัดสิน4 ปีวงเงินขั้นต่ำมาตรง250,000หรือ 300,000ขึ้น
อืม ครับ
ก็กลับไปขอเขาใหม่
อืม
เขาอนุมัติออกมา
ครับ
ให้ก็ไปประกันมาวันที่ 4 เมษายนเนี่ยประกันออกมาค่ะ
อืม ครับ
ค่ะพอประกันออกมา แล้วพอวันที่1 พฤษภาเนี่ย ทางศาลก็เรียกตัวเข้าไปข้างในอีก
อืม
ไปขึ้นศาล
อืม
เขาบอกฟังไม่ขึ้น
ครับ
ฟังสำนวนไม่ขึ้น
ครับ
ต้องเป็นอเนกเขาก็เลยจับตัวยัดเข้าห้องขังไปอีก
ยังไงก็เชื่อว่าเป็นอเนก
ใช่เป็นอเนก
อันนี้เป็นเพราะทางตำรวจเป็นคนชงเรื่องขึ้นไปเขาจึงเชื่อว่าอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะลักษณะที่ว่าคุณแม่ไปคุยกับตำรวจอยู่คนหนึ่งเขาบอกอ่ะขอ500,000ไปคุยใครแล้วมีคนเรียกอีกไหมฮะเรียกแบบทำนองนี้จะให้ถ้าจะให้ช่วย
ไม่มีค่ะ
อืม อืม
ท่านรองโกวิทหรือไงที่ดิฉันก็ไม่รู้หนังสือชื่อเขาอยู่นามสกุลเขาอยู่ในตัวนี้จ้ะ
ครับ อืมครับ
เนี่ย เขาบอกว่ามี500,000ไหม
อืม
ถ้ามี500,000ก็ช่วยได้
ครับ
ถ้าไม่มี500,000ก็ไม่มีปัญญาช่วย
ตรงนี้คือขอ500,000อย่างเดียวเลย
ขอ 500,000อย่างเดียวค่ะ พูด500,000อย่างเดียว
รู้สึกไงกับที่ว่าโอ้ตำรวจก็เห็นเนี่ยรู้อยู่ว่านี่ไม่ใช่
มัน ค่ะ
นี่คืออเนกคือคนนี้ แต่อีกคนที่ถูกจับไปนั้นคืออานนท์ทั้งที่คนก็รู้อยู่อ่ะ
เคยมี ค่ะ
ฮะ
เคยมีตำรวจโรงพักเดียวกันเขาโต้แย้งว่าลองผิดตัวนะ
อืม
ช่างมันให้มันรับไปก่อนแล้วไปแก้ต่างที่ศาลเอา
มีอย่างนี้ด้วยนะฮะ
มีค่ะ
อืม
มีค่ะ
ครับ
เพราะตำรวจที่โรงพักจุฬาเขารู้คู่นี้เขารู้คู่นี้ทั้งคู่ว่าคนนี้ชื่ออะไรคนนั้นชื่ออะไรค่ะ
รู้เพราะว่า
เพราะว่าเขาคุกคีอยู่ตรงนั้น
อืม
เพราะว่ามันอยู่ที่สน.ในพื้นที่เดียวกันนะจ๊ะ
ครับ
ค่ะ เขารู้ว่าเป็นจับผิดตัวแต่
อันนี้ไปทำอะไรให้คนรู้จักไปทั่วหมดเลย
ก็บางทีมีเรื่องมีราวเขาก็มาหาผมผมก็ไปช่วยลูกน้องเงี้ยบางทีขึ้น
อืม ครับ
มีคนคดีอะไรผมก็ขึ้นโรงพัก แต่บางทีมันไม่ใช่เรื่องผมเงี้ยผมก็ไปพยานให้
ครับ
มันพอเผื่อ รถหายอะไรหายอย่างเงี้ยในหมู่บ้านเขาจะมาหาผมเป็นบ้านแรกเป็นคนแรก
อืม ครับ
ให้ตามเรื่องตามอะไรอย่างเงี้ย
อเนกเป็นขาใหญ่
ประมาณนั้นครับ
อืม ตอนนี้เลิกแล้ว
เลิกแล้วครับ
พร้อมที่จะติดคุกแทนน้อง
พร้อมครับ เพราะผมทำผิดเนี่ย
อืม คุณแม่ครับ
แม่
ว่าอเนกยังไงบ้างเจอหน้าตอนแรก
ก็ไม่ได้ว่าอะไรค่ะแล้วแต่ตัวของเขาว่าจะสำนึกผิดไหมว่าเขาเป็นคนทำแล้วให้น้องเป็นแพ้รับบาปอยู่อย่างเงี้ย
อืม ครับ อืม
แล้วอีกอย่างน้องก็มีลูกคนหนึ่ง ได้ตอนนี้ประมาณ3 ขวบกว่า
ครับ
ค่ะแล้วแฟนเขาก็เลิกกันไปเขาก็ทิ้งลูกไว้ที่
ตอนนี้
ค่ะ
หลาน
ขานอยู่กันที่ป่าเขาไว้ค่ะไม่ได้เอามาด้วยลูกของอนนท์นะคะ
นี่คือคุณแม่ต้องเลี้ยงลูกของอนนท์อีก
ค่ะเลี้ยงลูกอนนท์แล้วพ่อมีอาชีพตัดผมได้วันหนึ่งพอได้กินไปวันๆนั้นจะค่าเช่าบ้าน
อืม
จะค่าอะไรสารพัด
อืม ครับ
ตอนเดินเรื่องเขาเดินอะไรก็กู้เงินดอกตลอด
อืม
ซึ่งกู้เงินนอกระบบนะจ๊ะ ถ้าจะไปหาลูกก็กู้เงินนอกระบบ
ครับ
ต้องไปหาเขาไปส่งเสียให้เขากิน
อืม
ถ้าวันไหนไม่มีก็ไม่ได้ไป
ครับ
จ้ะเพราะว่าต้องซื้อนมให้ลูกเขากินด้วย
คือต้องเลี้ยงลูกเขา
จ้ะเลี้ยงลูกเขาเพราะ
ปีเศษๆที่ผ่านมานี้เลี้ยงหลาน
เลี้ยงตั้งแต่4 เดือนมานะจ๊ะ
อืม
แต่4 เดือนนะอยู่กับแม่อยู่กับย่าตลอด
ครับ
นอนกับย่าตลอด
อืม
อะไรอย่างนี้นะจ๊ะ
เหมือนเราคือแม่เลย
จ้ะแล้วลูกของเขาก็
แม่ตัวจริงก็ทิ้ง
ทิ้ง
พ่อก็
อยู่ข้างในค่ะ
อยู่ในคุก
ค่ะ
คุณแม่ก็ต้อง
จ้ะ
เก็บหอมรอมริบ
ลอมริบไปให้ลูกมั่งค่าเช่าบ้านก็ผัดผ่อนเขามั่ง
ตอนนี้ยังเช่าบ้านอยู่ด้วย
เช่าอยู่ค่ะ อยู่ที่เช่าอยู่
ถ้าอานนท์อยู่เขาจะเลี้ยงลูกยังไง
เพราะเขาก็เป็นคนที่ว่าหางาน
ครับ
ทำแล้วก็เอาเงินมาซื้อนมมาให้แม่ซื้อกับข้าวรับผิดชอบในภายครอบครัวนะจ๊ะ
อืม
เขาจะเป็นคนที่ว่า ทำไงก็ได้ขอให้ได้เงินมาซื้อนมแล้วก็ให้พ่อแม่ซื้อกับข้าวซื้ออะไรเลี้ยงลูกค่าเช่าบ้านอะไรนี้จ้ะ
อืม อืม
แล้วจังหวะพอเขามาโดนจับแบบนี้เราก็ไม่มีความหวัง
กับสิ่งที่เราดูแลแล้วเนี่ยโอ้โหอดน้ำตาร่วงไม่ได้เนี่ยคืออะไรฮะ
ที่ จ้ะ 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 เราก็รู้ว่าลูกทั้งคู่
อืม
นะลูกทั้งคู่ไปขึ้นศาลก็บอกว่า ก็สาบานต่อหน้าศาลนะว่า
อืม
ขอสารภาพทุกถ้อยคำพูดที่สาบานต่อหน้าศาลว่าเราจะพูดความจริงจะไม่เท็จแม้แต่คำเดียว
อืม ครับ
อะไรอย่างนี้นะจ๊ะแล้วก็บอกว่าถ้าเขาเป็นคนทำ แม่จะไม่โต้แย้งแม้แต่คำเดียว
อืม
จะให้เขารับโทษ ที่เขากระทำมา
อืม
แต่นี่เขาไม่ได้เป็นคนทำ
อืม
จะให้เขามารับโทษแทนนะมันเป็นไปไม่ได้มันไม่ยุติธรรมต่อเขาอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ
ครับ
แต่เขาศาลเขาก็ไม่ฟังเหตุผล
ครับ
เขาหาว่าแม่เข้าข้างลูก
ไม่ใช่แต่ศาลตำรวจ
ค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยที่ทำเรื่องไปให้ศาล
เขาไม่ฟัง
ครับนี่แหละครับเป็นชีวิตของคุณแม่ต่อสู้เพื่อลูกตอนนี้นะครับคนที่บอกยอมรับสารภาพว่าเป็นคนร้ายตัวจริง คือในนามของแฝดผู้พี่ครับคุณอเนกครับ ก็พยายามที่จะบอกนะว่า ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นและอย่างไรบ้างนะฮะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ครับช่วงหน้านะครับมีอีกหลายประเด็นที่เราจะคุยกับคุณแม่ท่านนี้และที่สำคัญที่สุดคือสภาทนายความครับมีทางออกในเรื่องนี้อย่างไรพักครู่เดียวครับ